คนให้ไป
โอ้ยเหี้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยปืนทองอยู่ข้างหลังกูเลยอ้าว
เอ้ยเฮ้ยหลังมีเหรอ
หลังมีไงกูไม่เห็นมึงไม่เห็นกูตายหรอก
ช่วยเพื่อนก่อน
เอ้ยทิ้งเพื่อนนั่นน่ะเอาเอาเอา
อุ้ย
เอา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 เฮ้ยไอ้ชักมีดชักมีดชักมีด
อุ้ยมันยิงปืนทองเฮียอะไรกันน่ะ
มีปืนทองไง
จะไปยังไง
ระวังหลังผมระวังหลังเอาเจาะอีกเอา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 
Spike planted.
Last player standing.
นี่ดูว่าเต็บกู
ไอ้โพขโมยนี่ไงอยากอยากให้ยิงมาอยากให้ยิงมาอยากให้ยิงมาเอ้าทำไมมองมันเป็นงั้นวะ
One enemy remaining.
My ult's ready. I'll handle this. Here.
ไอ้พบอยู่หลังมึงเนี่ย
Out of charges.
ไอ้เหี้ยเดินไปเดินไปปาดนี่เลยโพบไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้มึงแฟดดิใส่กูอีกแล้ว
Last round in the half.
โอ้โหปืนเฮียนี่อีกแล้วโอ้โห
Time to jump. Who's next? My ult's ready.
เฮ้ย
ไอ้สัตว์ไม่เชื่อผมสิ
I'm back. I'm right here. Time to jump.
เอ้าเพราะพี่จินตลานี่อายุห้าสิบขึ้นแล้วเหรอ
One enemy remaining.
หมดเวลาแล้วไอ้เหี้ยนี่หงอกหงอกคงหงอก
ไม่เห็นเท่เลย
Switching sides.
ไอ้ของโคเฮียเลยบัตเตอร์พายก็มีอย่างเงี้ย
My city needs me.
ไม่ใช่หงอกคงหรือมันจะพาที่ไหน
เติมสามร้อยก็ได้เหมือนหงอคงเลยแหละ
Enemy spotted B.
Cutting through.
Reloading.
ฆ่ามัน
One enemy remaining.
อุ้ย
My ult ready.
ยิงมันก่อนดิกูก่อนโพบ
กูว่าจะกู้ไอ้เหี้ยกูคิดว่าพวกมึงสองคนจัดการได้
ตายหมดเลย
เฮ้ย
เอาพวกปืนทอง
อ้าวควยกระสุนหมด
สุดหมด
Match.